สวัสดีครับ พ่อผมอีกแล้วนะครับโตโต้ พี วัน สาขาภูเก็ต วันนี้เรามาดูกันนะครับว่าผมมีผลิตภัณฑ์ตัวไหนมาแนะนำ
สำหรับใน เอ็ม จี สี่ อี วี รุ่นนี้ครับก็เป็นรุ่นที่ใหม่ล่าสุดเลยนะครับมาพร้อมกับจอภาพขนาดใหญ่ แล้วก็มีระบบ Apple CarPlay Android Auto มาในเครื่องนะครับ มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ซึ่งทันสมัยมากๆนะครับมีที่ชาร์จแบบเป็นไวเลสด้วยนะครับแล้วก็ยังมี ตัวแสดงผลเกี่ยวกับเรื่องแบตเตอรี่นะครับตั้งค่าของกระแสไฟนะครับแล้วก็แสดงของสถานะแบตเตอรี่ต่างๆรวมทั้งแสดงถึงสถานีชาร์จแบตอีกด้วยนะครับ ซึ่งสำหรับในลูกเล่นต่างๆเหล่านี้เนี่ยไม่สามารถจะเปลี่ยนไปใช้จอ Android ใหม่ได้เลยนะครับเราจะอัปเกรดโดยใช้กล่อง MICHIGA Xplay ไฟว์ นะครับเสียบเข้าตรงช่อง ยู เอส บี ที่ ติดมากับ รถนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเครื่องก็จะทำการ ซิงก์กับระบบ CarPlay ที่อยู่ในรถนะครับแสดงสถานะของหน้าจอแบบใหม่ที่เป็น Android ขึ้นมาครับ ในครั้งแรกที่เสียบเข้าไปเนี่ยนะครับเครื่องของเขาก็จะทำการปรับตัวเองนะครับ Learn Calibrate หน้าจอให้เหมาะสมกับไซส์ของจอภาพนะครับที่ เหมาะสมกับรถไฟฟ้าแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นนะครับ เรารออีก สิบห้า วินาทีนะครับเพื่อหลังจากที่เขา calibrate เสร็จแล้วเขาก็จะ restart เครื่องขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับคราวนี้ก็จะเขียนว่า Hi Box นะฮะ ในเครื่องของตัว Xplay ไฟว์ เป็นเครื่องที่มีระบบที่ทันสมัยมากนะครับมาพร้อมระบบปฏิบัติการ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายด้วยนะครับแล้วก็จะมี ซี พี ยู แบบ Snapdragon นะครับ เราจะทดสอบการต่อ Wi-Fi นะครับเปิด Wi-Fi ขึ้นมาสามารถใส่ซิมก็ได้นะครับหรือแชร์ Wi-Fi ก็ได้นะครับเครื่องสามารถใช้ได้สองระบบด้วยกันนะครับเราก็ทำการซิงก์กับการแชร์ Wi-Fi หลังจากที่ซิงก์เสร็จแล้วด้านซ้ายมือนะครับบนก็จะแสดงว่าทำการต่อ Wi-Fi เรียบร้อยแล้วทดสอบกับ YouTube ดูครับ เมื่อเราเขี่ย YouTube ขึ้นไป YouTube ก็สามารถใช้ได้อย่างลื่นไหลทีเดียวนะครับไม่ติดมือแต่ประการใดเลยครับ เราสามารถเปิดดูภาพต้องยอมรับว่ากล้อง ต้องยอมรับว่าจอของตัว เอ็ม จี ทุกรุ่นเนี่ยเขามีความใสมีความชัดมากๆนะครับแล้วก็ในหมวดของ Netflix เนี่ยก็สามารถจะเปิดดูหนังภาพยนตร์ออนไลน์ต่างๆนะครับตามที่เรามีสมาชิกอยู่แล้วนะครับ Sign in เข้าไปใช้ได้เลยครับ ในลักษณะของตัว Netflix เนี่ยนะฮะก็เป็นการใช้สตรีมมิ่งภาพยนตร์ที่มีความน่าสนใจมากในปัจจุบันนะครับ แล้วก็ยังมี True ที วี นะครับ ก็มีดูภาพยนตร์ฟรี ดูทีวีออนไลน์ได้อีกหลากหลายช่องนะครับ ท่องความบันเทิงแบบครบรูปแบบแบบโอ้โหสะใจมากๆทีเดียวนะครับ เอาละครับ เราลองมาทดสอบแอปพลิเคชันใหม่ๆ อย่างเช่น TikTok นะครับ ก็ถือว่ามีความยอดนิยมก็ใช้ได้ครับ AIS Play นะฮะ ก็โหลดมาแล้วก็ใช้งานได้เลยครับ ใน AIS Play เนี่ยเขาก็มีสิ่งที่น่าสนใจมากก็คือในเรื่องของทีวีออนไลน์ต่างๆเนี่ยถือว่าช่องเยอะมากๆครับ มีมากกว่า สองร้อย ช่องทีเดียวนะครับ ดูทีวีได้ทุกช่องครับ ทั้งทีวีที่เป็นทีวีที่จัดในออนไลน์ ทีวีที่อยู่ในดาวเทียม หรือทีวีที่อยู่ในทีวีดิจิตอล ก็สามารถนำมานะครับเปิดแล้วก็ sync เข้าไปในระบบของ AIS Play ได้หนำใจจริงๆครับ สะใจมากๆเลยทีเดียวนะครับ ในลักษณะของ AIS Play เนี่ยเขาก็จะมีฟังก์ชันให้เราเล่นอีกหลากหลายนะครับ ลองเข้าไปใช้ดูนะครับ
หากลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อ เบอร์โทร ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด เก้า สาม แปด เจ็ด แปด หก แวะมาเยี่ยมชมเว็บไซต์ของเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คาโปมาร์เก็ต ดอท คอม สำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ